สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้มาพบกับ Channel Amazing YingThai นะคะ ก็วันนี้ก็วันที่ต้องอยู่บ้านอีกนะคะ เราต้องอยู่บ้านกักตัวอีก 14 วันเนาะเพราะว่าเราก็ออกไปกินข้าวข้างนอกไม่ได้ ร้านค้าก็ปิด 2 ทุ่ม วันนี้หมวยก็เลยจะทำกับข้าวนะคะ ก็คือแกงจืดหัวไชเท้านะหัวไชเท้านะคะ กระดูกหมู ก็สูตรนี้นะคะก็จะไม่ใช้แล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ กระดูกหมูเนี่ยค่ะหมวยล้างแล้ว ก็กระดูกหมูเนี่ยนะคะหมวยไปล้างด้วยใส่เกลือไปหน่อยล้างเพื่อให้มันแบบกลิ่นคาวของกระดูกหมูนะคะ มันไม่มีนะคะ มันช่วยได้นะคะ อันที่สองปลาหมึกนี้ <laughs> อยากจะบอกว่าปลาหมึกเนี่ยแพงมาก ตัวนี้นะคะทุกคน 200 บาท แต่ปลาหมึกเนี่ยหมวยก็ต้องไปแช่น้ำก่อนนะคะ เพื่อให้มันแบบนิ่มลง แล้วเดี๋ยวเราต้องมาตัดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เห็ดเหมือนกันนะคะ อันนี้หมวยก็ไปแช่น้ำ แล้วนอกจากอันนี้ก็จะมีเกลือ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บอาจจะไม่ใส่หมดนี่หรอกค่ะ ก็เอามาให้ดู แล้วก็ใส่นิดหน่อย เพราะจริงๆแล้วหัวไชเท้ามันทำให้หวาน แล้วก็กุ้งแห้ง ขึ้นช่าย กระเทียมนะคะ นี่กระเทียมหมวยก็ปอก แล้วก็เหมือนทุบๆมันนิดนึง แล้วก็รากผักชี แล้วก็คือมันก็มีสูตรโบราณที่เคยไปเจอเขาบอกว่าให้ใส่แบบใบเตยหน่อย มันก็จะช่วยทำให้มีกลิ่นหอม อันนี้ใบเตยที่บ้านปลูกเองนะคะ ก็ไปตัดมา ก็เดี๋ยวทั้งหมดนี้ก็ทำนะคะ อันนี้คือเนี่ยค่ะ เราแช่ปุ๊บใช่ไหมคะทุกคน เราก็ต้องมาตัดมันเนาะ เนี่ยเราก็ดึง ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาตัดปลาหมึกนะคะ แล้วก็เพื่ออะไรคะ เดี๋ยวเราลอกตรงกลางมันก่อน เราก็คงไม่ได้ใช้ เราก็เอาแค่ตรงหนวดกินได้ เราตัดแล้วก็เดี๋ยวเราต้องเอาปลาหมึกเนี่ยค่ะ เราต้องตัดเป็นชิ้นเล็กตัวใหญ่มากเลยเนี่ย เราต้องเอาปลาหมึกไปทอด แล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่ในแกงจืด เมื่อก่อนอะทำไม่ได้ใส่นะ แต่รู้สึกว่าพอเราใส่มันไปอะเฮ้ยรสชาติอาหารเรามันดูแบบน่ากินมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวหมวยก็จะตัดแบบชิ้นเล็กๆแบบพอดีคำอะจริงๆอาจจะใช้แค่ครึ่งตัวก็น่าจะพอนะเนี่ย เหมือนว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีก็คือตอนทำแล้วกันนะคะทุกคน ค่ะก้อนนี้หมวยก็ต้มน้ำเดือดแล้วรู้สึกจะเดือดมาก ก็เราต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนเนาะแล้วก็พอน้ำเริ่มเดือดเนี่ยเดี๋ยวก็ใส่กระดูกหมูลงไปนะคะก็จะใส่กระดูกหมู นะคะ มันมีเคล็ดลับอีกนิดนึงนะคะ ตอนที่เราหั่นหัวไชเท้าเนี่ยค่ะ ให้ดูขนาดของกระดูกหมูนะคะ ถ้ากระดูกหมูมันชิ้นใหญ่แล้วก็หั่นหัวไชเท้าชิ้นใหญ่หน่อย ถ้ากระดูกหมูมันชิ้นเล็กแล้วก็หั่นหัวไชเท้าชิ้นเล็ก ทำไมต้องหั่นเพราะว่าถ้ากระดูกหมูคุณชิ้นใหญ่แล้วคุณหั่นหัวไชเท้าชิ้นเล็กนะคะ จะเกิดว่าแบบหัวไชเท้าจะสุกก่อน แล้วมันก็จะเละไป อันนี้ก็ปล่อยให้น้ำมัน เดี๋ยวเดือดอีกทีนะคะ แล้วก็มันจะมีฟองแล้วก็ตักฟองออก เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนนะคะทุกคน ค่ะ ก็อันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องใส่เกลือไปนิดนึง เขาบอกว่าก็ใส่สัก1ช้อนชา จริงๆ ถ้าหม้อประมาณนี้จะใช้เกลือประมาณ3ช้อนชา แต่หมวยใส่ไปแค่นี้ก่อน อันนี้หมวยก็ใช้กล้วยชมพูเมื่อกี้นี่ หมวยเทียบมาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยรอดูอีกทีนะคะทุกคน ก็พอมันเริ่มเดือดมันจะมีฟองตรงนี้ค่ะ เราก็ตักมันทิ้งนะคะ ค่อยๆค่อยๆตัก ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปคนมันนะคะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดจัดๆนะ เดี๋ยวอันนี้หมวยก็ค่อยๆช้อนฟองตักทิ้งนะคะ เมนูอันนี้นะคะ ก็กินได้ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กนะคะ ดีต่อสุขภาพด้วยเพราะมันมีผักกระดูกหมู แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาทำนานนิดนึง เพราะว่า กระดูกหมูอะค่ะ ถ้าจะให้กินเนี่ยคือมันต้องต้มให้มันเปื่อยๆเลย ก็ นานนิดนึง แต่วันนี้เดี๋ยวเรารอให้มันเดือด แล้วเดี๋ยวเราจะไปเอา หัวไชเท้ามาใส่ เพื่อให้ต้มไปพร้อมกับกระดูกหมูนะคะ แล้วมันก็จะออกแบบทำให้น้ำซุปเนี้ยมันมีรสชาติหวานขึ้นค่ะ ก็เนี่ยกำลังต้มกระดูกหมูนะคะ ก็ลดไฟนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเนี้ยจะมาทอด ปลาหมึกที่หั่นไปแล้ว แล้วก็กุ้งแห้ง หมวยก็ใช้น้ำมันแล้วแต่นะคะว่าจะใช้อะไร หมวยก็ใช้น้ำมัน olive oil เพื่อสุขภาพนิดนึง ก็ นะเดี๋ยวรอมันเดือด หมวยก็ไม่ได้ใช้ไฟแรงมากหรอกค่ะ คือเราทอดอะไรเพื่อให้มัน สุกนิดนึง แล้วเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องไปต้มในหม้ออยู่ดีอะค่ะ เดี๋ยวรอมันเดือดนะคะทุกคน แป๊บหนึ่ง การทำอาหารนะคะ มันก็เหมือนเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะทุกคน คือมันไม่มีอะไรที่ตายตัว ทุกคนก็สามารถประยุกต์หรือ apply ในแบบที่เราชอบ นะคะ จริงๆตอนแรกก็แบบเมื่อกี้ที่บอกว่าจะใส่ เห็ดหอมเนาะ ก็ บางคนก็ไม่ชอบกินแต่หมวยอยากกินหมวยก็ใส่ นะคะ รอก่อน เพราะว่าไฟนี้หมวยเปิดไฟอ่อนอ่อนนะคะ ก็เนี่ยหมวยเอาก็เริ่มจากเอา กุ้งแห้งลงไปทอดก่อนนะคะ คือเราก็ทอดแค่แบบพอสุกอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปต้ม คือมันกินมันก็จะแบบกรุบกริบกรุบกริบหน่อยอะค่ะ พอถ้าเราไปทอด ปริมาณก็ตามความชอบเลยค่ะ บางคนก็จะบอกจะใส่เท่านี้เท่านั้น ใครชอบแบบไหนก็เอาเลยค่ะ เอาแค่มันแบบมันแค่สุกพอนะคะ ไม่ต้องรอให้มันแบบ ไหม้นะ แค่มันแบบเนี่ย มันจะขึ้นเหลืองๆหน่อย นะทุกคน แล้วก็พอมันเหลืองๆปุ๊บทุกคนก็ตักมันขึ้นได้ มันก็พอแล้ว แล้วก็ตัก เห็นไหมทุกคน พอเราไปทอดปุ๊บอะ มันจะมีกลิ่นหอมของกุ้งออกมา พอเราไปใส่ ในต้มยำ เอ้ย ไม่ใช่ต้มยำนะ เหมือนก็เรียกผิดอีกแล้ว แกงจืดเราอะ มันจะทำให้ น้ำซุปของเราอะหอมแล้วก็อร่อยมากขึ้น มันก็มี บางสูตรนะ เขาบอกว่า เฮ้ย ไม่เห็นจะต้องทอดเลย ก็ได้เหมือนกันนะ ก็แล้วแต่ความชอบ แต่ว่าหมวยคิดว่าทอดแล้วมันทำให้ แกงจืดเราอะอร่อยมากกว่านะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันนะคะ เราก็สามารถเอาปลาหมึกทอดต่อได้เลย นะคะ ก็ทอด ทอดไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เราแค่ให้มันแบบอย่างที่บอกอะ เอาให้มันแค่แบบว่า เหลืองๆพอ อันนี้หมวยว่าน้ำมันมันน้อยไปนิดนึง แล้วก็เติมได้ ทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนได้อย่างที่หมวยบอก มันคือศิลปะ อย่างหนึ่งเหมือนกันในการทำอาหารนะคะ ก็ทอด ค่อยๆทอด พอเราทำกับอาหารเรารู้สึกว่าเราจะหิวข้าวเลยนะเนี่ย ทอดอยู่ ค่อยๆทอด
อ๋อหอมน่ากินมาก
เดี๋ยวหมวยใส่น้ำมันหมดเลยดีกว่า เพราะว่าปลาหมึกเยอะ โอ้โห ปลาหมึกดูน่ากินมากอะทุกคน หอมด้วยแหละ จะบอกให้ หอมไหมพี่อุ้ย
หิวเลยล่ะ
<laughs> นี่ยังไม่ได้กินข้าวกันนะคะทุกคน เนี่ยรอ เราก็ทำอาหารเนี่ยแหละ เดี๋ยว ก็ ระหว่างที่เราจะตุ๋นเนี่ย เดี๋ยวหมวยก็ค่อยไปหุงข้าว โห ดูดีมากเลยอะ ดูน่ากินนะพี่เนาะ
อืม
คือถ้าเราใช้ไฟแรงมากมันจะไหม้นะคะ ก็คือเราอย่างที่บอกเราต้องการทอดให้มันแบบ เหลืองๆ หรือว่าเนี่ย ถ้าทอดมันสุกเนี่ย มันก็จะเด้งๆขึ้นมางอๆ ตัวมันงอๆหน่อยเนี่ย นะ เอา เพราะว่าเดี๋ยวพอมันไปต้มเนี้ย เวลาเราเคี้ยวมันก็จะอร่อย ทำให้มีกลิ่นหอมมากขึ้นเนาะ โอ้ย ดูดีจังเลยอะ ชมเอง เมื่อก่อนหมวยทำอาหารไม่เป็นนะทุกคน หมวยบอกเลย แม่ทำให้กินตลอดเนี่ย หมวยว่าพอละ เพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นมันหอมกรุบกริบกรุบกริบ หมวยปิดไฟเตานี้ก่อน แล้วเดี๋ยวหมวยก็ตัก ถ้ามันง่ายง่ายหน่อยก็จะมีตะแกรงกรองน้ำมันก็ได้ แต่หมวยก็ไม่ได้ใช้อะค่ะ หมวยก็เอาง่ายๆ ทำกินเองง่ายๆนะ โอ้หอมมากเลยอะ ค่ะก็พอมันเดือดไปสักพักหมวยก็จะใส่นี่ใบเตยเนาะ แล้วก็รากผักชี กระเทียม เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราใส่นี้ก่อน ส่วนอันนี้ขึ้นช่ายเอาไว้หลังสุดนะคะ เราไว้ใส่ตอนที่มันสุกแล้ว ก็มันอาจจะไม่เยอะเท่านี้ก็ได้ แต่ว่าหมวยคิดว่าขึ้นช่ายมันหอมนะ เราใส่เยอะๆ มันก็จะทำให้ต้มเราโอเค แล้วก็เราใส่หัวไชเท้า หัวไชเท้าที่บอกอะค่ะ ขนาดก็เมื่อกี้ที่บอกอะก็คือให้ดูเท่ากับใกล้ๆกับชิ้นนะกระดูกหมู ก็ทำใส่พอเราใส่ไปปุ๊บเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราต้องตุ๋นเขาเรียกว่าอะไรอะให้กระดูกหมูมันเปื่อย ก็จะใช้เวลาสักประมาณเกือบชั่วโมงอะแต่เราจะเปิดไฟอ่อนๆนะคะ แต่ตอนที่เราใส่ตอนแรกเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยเดี๋ยวหมวยใส่หมดอะต้องเติมน้ำเข้าไปหน่อย แล้วรอมันเดือดรอบนึงก่อน แล้วก็ค่อยหรี่ไฟ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ เพื่อให้กระดูกหมูมันเปื่อยนะทุกคน อันนี้เสร็จปุ๊บก็ใส่โหน่ากินมากอะอันนี้ก็คือปลาหมึกที่หมวยทอด กุ้งแห้ง ใส่มันทุกอย่างใส่เข้าไป เป็นไงคะทุกคน สีดูน่ากินไหม
หน้าตาดีมาก
หน้าตาแต่ว่าเราก็เติมน้ำ ที่บ้านนี่ก็ผู้หญิงนะหมวยก็จะใช้น้ำนี่กินน้ำแร่เอาน้ำแร่ทำกับข้าวเลยค่ะทุกคนลองเฝอจริงๆ แล้วก็เติมมัน แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราต้องเปิดไฟแรงนิดนึงเพื่อให้มันเดือดก่อน พอมันเดือดแบบพล่านๆเสร็จปุ๊บอะแล้วเราก็ค่อยลดหรี่ไฟแล้วก็ปล่อยมันให้อย่างเงี้ยไปสักพักหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงมาดูอีกทีก็ได้ มาตักดูว่าไอ้หมูที่เราทำอะมันเปื่อยลงหรือเปล่านะคะ ส่วนเห็ดหอมหมวยคิดว่าอย่าเพิ่งใส่ตอนนี้เดี๋ยวรอใกล้ๆ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเปื่อยเกินไป เดี๋ยวเรามาเดือดกันนะคะทุกคน ก็อันนี้เริ่มเดือดแล้วก็เดี๋ยวหมวยใส่ซีอิ๊วขาว นี่ต้องเทก่อน นิดนึง ก็ อย่าใส่เยอะมากนะคะ เราเติมได้เพราะว่าอย่าลืมว่าปลาหมึกเราอ่ะ มันก็จะออกเค็มๆเนาะ แล้วก็มีกุ้งแห้งอีกอะไรเงี้ยค่ะ แต่กลิ่นทุกคนหมวยบอกเลยตอนนี้กลิ่นแบบอย่างหอมอ่ะ แล้วการใส่ใบเตยไปมันก็จะทำให้ อันนี้ก็เป็นทริคอย่างหนึ่งเนาะ ทำให้แบบ แกงจืดเราดูน่ากินมากขึ้นแล้วกลิ่นหอมมาก พี่อุ้ยหอมไหม
หอมมากนี่ท้องร้องแล้วเนี่ย
พี่อุ้ยบอกว่าหมวยไปหุงข้าวเดี๋ยวนี้ บอกเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวหมวยขอใส่นิดนึง แล้วเนี่ยค่ะ มันเริ่มเดือดใช่ไหมคะทุกคน เพราะเมื่อกี้หมวยเติมน้ำไปก็เลยรอมันเดือด แต่ถ้ามันมีฟองเนี่ยเราช้อนออกได้นะ ก็เดี๋ยวพอมันเนี่ยเดือดปุ๊บอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยว หมวยจะหรี่ไฟ เราก็จะปล่อยให้มันตุ๋นเพื่อให้กระดูกหมูเนี่ยค่ะ กระดูกหมู คนให้ดู เนี่ย หากระดูกหมูไม่เจอเพราะว่าหมวยใส่เครื่องแน่นมาก อย่างหนึ่งที่เวลาหมวยทำกับข้าวนะ คือหมวยไม่เคยห่วงเครื่องนะ เดี๋ยวจะต้องตุ๋นเพื่อให้กระดูกหมูมันเปื่อย เวลาเรากินจะได้ง่ายขึ้นเนี่ยกระดูกหมูอย่างเงี้ยค่ะ เวลาหมวยทำกับข้าวนะ หมวยจะใส่แบบทุกอย่างแบบเต็มที่เครื่องแน่น คืออาหารนะ ถ้าเราใส่แบบ แน่นๆ เครื่องแน่นๆนะ มันจะอร่อยมากทุกคนจริง แล้วมันก็ดีต่อสุขภาพเราด้วย เพราะว่าเราคัดสรร ทุกอย่างด้วยตัวเราเองเนาะ เพราะว่าเมื่อเช้าหมวยก็ไปตลาดแต่เช้ามืดเพื่อมาทำกับข้าวเนี่ยค่ะ โอเค เดี๋ยวหมวยจะปิดฝาแล้วเดี๋ยวหมวยจะหรี่ไฟเนี่ยดูนะทุกคน เดี๋ยวหมวยจะเริ่มหรี่ไฟละเพื่อตุ๋นมันนะคะ แล้วหมวยก็จะเอาฝามาปิด เดี๋ยวมารออีกสัก ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที เรามันเปื่อยกัน เราก็ต้มมาเกือบชั่วโมงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอันนี้หมวยเติมน้ำตาลไปนิดเดียวนะ น้ำตาลจริงๆหนูตักมาเยอะแต่ว่าเติมไปนิดเดียว เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวเราใส่ผักขึ้นช่าย มาดูอันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ คือสีมันน้ำมันงวดแล้วนะ แล้วมันก็ทำให้เห็นแบบ สีแบบน่ากินมาก เดี๋ยวเราก็ใส่ขึ้นช่าย ใส่ขึ้นช่าย โอ้จุ๊บตุ๊เดี๋ยวขอกดลงไปนิดนึงก่อนนะทุกคน มันจะทำให้ดูน่ากิน โหดูน่ากิน กลิ่นหอมมากอะทุกคนบอกเลย ใส่หมดเลย ชอบกินผักอันนี้ ก็เดี๋ยวให้มันเดือดนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ก็ก่อนอันเนี้ย เมื่อกี้เราชิมนะ เมื่อกี้หมวยชิมไปแล้วแหละว่ารสชาติโอเค แล้วก็ให้พี่อุ้ยลองชิมว่าโอเคไหม มันก็จะออกแบบ เค็มนิดๆก็ไม่เค็มมากนะทุกคนแล้วก็อาจจะแบบมีรสหวานของหัวไชเท้าแล้วก็น้ำตาลปี๊บนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ใส่พวกแบบ เครื่องปรุงรสเลยนะอันนี้เราปรุงแบบของเราเองเลยตามสูตรแบบโบราณแล้วสังเกตว่า น้ำมันก็จะแบบไม่ขุ่นมากนะเดี๋ยวรอมันเดือดนิดนึงเราจะกินกัน
มันมีความหอมของปลาหมึกแห้งด้วยนะ
ใช่
กับกุ้งแห้ง
อย่างที่บอกว่าถ้าเราไปทอดอ่ะปลาหมึกกับกุ้งแห้งอ่ะปลาหมึก ไปทอดก่อนนะแล้วมันจะทำให้น้ำซุปดีแล้วก็ใบเตยที่เราใส่ลงไปทำให้กลิ่นหอม ก็เดี๋ยวมันเดือดนิดนึงเดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะทุกคน ค่ะทุกคนแล้วเราก็เสร็จแล้วนะคะอันนี้แกงจืดหัวไชเท้ากระดูกหมู สูตรหมวยกับพี่อุ้ย
น่ากินมา
พี่อุ้ยลองตักดูเนี่ยแล้วก็เราก็ทำอันนี้อีก
ก
ปลาสลิด แต่อันเนี้ยหมวยไม่ได้ทอดโดยใช้เตาแก๊สหมวยไปใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนี่ก็เดี๋ยวพี่อุ้ยลองชิมอันนี้เป็นคนทำพี่อุ้ยช่วยพี่อุ้ยลองชิมซิรสชาติเป็นไงบ้าง แต่ดูลักษณะหน้าตานี่ชมตัวเองนะดูน่ากิน
โอ้ยน้ำมันแกงจืดมันเข้มข้นมากอ่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยเราอย่างที่เราบอกนะเราก็ทิ้งเคี่ยวเพื่อให้แบบน้ำมันซึมแล้วก็เครื่องทั้งหมดอะ
อืม
เกือบชั่วโมงหนึ่ง
อร่อยมาก
คนก็ต้องขอตัวไปกินข้าวแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวถ้าแบบเพื่อนๆที่อยู่บ้านเนื่องจากแบบเราต้องแบบเนอะก็ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยเนอะแบบไม่ออกจากบ้านหลัง3 ทุ่มก็มีคอมเมนต์อะไรก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างก็ได้ ถ้าชอบคลิปของหมวยกับพี่อุ้ยเราคิดว่ามีประโยชน์แต่หมวยว่ามีนะ <laughs> ก็เป็นอาหารทำกับข้าวง่ายๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe ด้วยนะไปแล้วนะบ๊ายบาย
บายบายค่ะ